สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมาสรุปเนื้อหารายวิชานะครับ ความเป็นครูนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เนื้อหารายวิชาความเป็นครูนะครับ ก็จะแบ่งออกทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับ ความหมายของคำว่าครูนะครับ ข้อที่2นะครับ พัฒนาการวิชาชีพครูนะครับ ข้อที่3นะครับ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ และสุดท้ายนะครับ ข้อที่4นะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพครูครับ ต่อมานะครับ เรามาดูด้านที่1ไปพร้อมๆกันนะครับ ความหมายของคำว่าครูนะครับ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ พ.ศ. 2525 นะครับ ครูนะครับมีรากศัพท์มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ครูนะครับคือผู้สอนประสิทธิ์ประสาทความรู้ อบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนดีนะครับ ยกระดับวิญญาณดีชั่ว ให้แยกแยะความดีความชั่วนะครับ และรู้จักการดำรงชีวิตในแนวทางที่ถูกต้องมีคุณธรรมนะครับ ต่อมานะครับ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 นะครับ ครูคือบุคลากรทางวิชาชีพซึ่งทำหน้าที่ตามหลักด้านการเรียนการสอนและการส่งเสริมเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาทั้งของภาครัฐและเอกชนนะครับ ต่อมานะครับ ความหมายของคำว่า teacher นะครับ หมายถึงบุคคลซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประจำโรงเรียนหรือสถานศึกษาต่างๆ ตรงกับคำว่าครูผู้สอนนะครับ ต่อมานะครับ ความหมายของอาจารย์นะครับ instructor นะครับ หมายถึงบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นผู้สอนโดยเฉพาะในวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัย จะเรียกว่าอาจารย์นั่นเองครับ ต่อมาข้อที่2นะครับ พัฒนาการของวิชาชีพครูนะครับ แบ่งออกเป็น 5 ยุคนะครับ ยุคที่1นะครับ การศึกษาไทยโบราณนะครับ สถานศึกษาที่เริ่มการศึกษานะครับ เป็นศูนย์กลางคือวัดนะครับ บุคคลที่ทำหน้าที่สอนนะครับ คือ พระภิกษุนะครับ ผู้รอบรู้เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ยุคสมัยสุโขทัยนะครับ ได้เริ่มมี1นะครับ ประดิษฐ์ตัวอักษรนะครับ ที่เรียกว่าลายสือไทยนะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ต่างชาติได้เริ่มเข้ามาทำการค้าในประเทศ การศึกษาเจริญก้าวหน้าอย่างมากนะครับ ชาวต่างชาตินะครับ มาตั้งโรงเรียน เพื่อ เผยแพร่ศาสนานะครับ สมัย กรุงธนบุรีนะครับ และกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ สิ้นสุดการศึกษาไทยโบราณและ มีการอ่านภาษาไทยด้านโคลงฉันท์กาพย์กลอน โหราศาสตร์และไสยศาสตร์นะครับ 2นะครับ ครูยุคการศึกษาไทยใน สมัยปฏิรูปนะครับ เริ่มต้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่5นะครับ เสด็จไปศึกษางานที่ต่างประเทศนะครับนำความรู้มาปฏิรูปการศึกษาและพัฒนาบ้านเมืองนะครับ ต่อมานะครับได้มีการจัดตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นใน พระบรมราชวังนะครับ และจัดตั้งโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎรขึ้นนะครับ ตั้งโรงเรียน ฝึกหัดครูเป็นแห่งแรกที่ตำบล โรงเลี้ยงเด็กนะครับ และตั้งโรงเรียนครูฝึกหัดครูหญิงขึ้นเป็นครั้งแรกที่โรงเรียน เบญจม ราชาลัยครับ 3นะครับ ครูยุคการศึกษาไทย ในสมัยการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ สมัยนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ ครูนะครับมีกฎหมายเป็นของตนเองนะครับ ต่อมานะครับครูได้มีบทบาทหน้าที่และสิทธิต่างๆ ภายใต้ของการรับรอง กฎหมายครูนะครับ และจัดตั้งกองครูฝึกหัดในกระทรวง ธรรมการนะครับ 4นะครับ ครูนะครับ 4นะครับ ยุคครูมีพระราชบัญญัติก่อนมีใบประกอบวิชาชีพนะครับ พระราชบัญญัติครูปี 2548 ขออภัยครับ ปี 2488 นะครับ มีสภาวะใน กระทรวงศึกษาธิการเรียกว่าครุสภานะครับ ให้ สภานะครับ เป็นนิติบุคคลนะครับ ครุสภานะครับ มีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับครูนะครับ มีการจัดสรรออกเป็นครูตามมาตรา ที่กำหนดนะครับ ให้ครูนะครับ มีจำนวน 6 ข้อนะครับ พระราชบัญญัติคณะกรรมการการประถมศึกษาปี 2523 นะครับ ได้ให้ความหมาย คำว่าข้าราชการครูนะครับ ความหมายข้าราชการสังกัดสำนักงาน คณะกรรมการประถมศึกษาแห่งชาตินะครับ และยุคสุดท้ายนะครับ ยุคที่ 5 นะครับ ครูนะครับมีใบประกอบวิชาชีพขึ้นนะครับ อาชีพครูนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับ ในยุคนี้ และมีพัฒนาการของอาชีพครูไปสู่ความเป็น วิชาชีพนะครับ และจัดให้มีการยกเลิกพระราชบัญญัติครูตั้งแต่พุทธศักราช 2488 ถึง 2523 นะครับ วิชาชีพครูและให้ความหมายของคำว่าครูนะครับ พระราชบัญญัติให้มี สภาครูและ บุคลากรทางการศึกษาเรียกว่าครุสภานะครับ ต่อมานะครับมีกฎระเบียบอยู่ในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับและครุสภานะครับมี สภาพเป็นองค์กรวิชาชีพสถานภาพนะครับเป็นองค์กรวิชาชีพครูนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับคุณธรรมจริยธรรมนะครับคุณธรรมจริยธรรมนะครับประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับคุณธรรม คือความดีงามที่ถูกปลูกฝังในจิตใจนะครับ2นะครับจริยธรรมนะครับคือการประพฤติปฏิบัติตามความดีแห่งคุณธรรมนั้นนะครับ3นะครับศีลธรรมนะครับคือข้อปฏิบัติป้องกันเพื่อไม่ให้ละเมิดต่อสิ่งที่จะทำลายความดีงามนะครับ4นะครับจารีตประเพณีนะครับคือประเพณีที่ถือว่าใครในสังคมฝ่าฝืนหรืองดเว้นนะครับถือว่าเป็นความผิดความชั่วจารีตประเพณีเป็นจรรยาสังคมนะครับ หรือสิ่งที่สังคมตั้งไว้นะครับ ต่อมานะครับข้อที่5นะครับขนบประเพณีนะครับคือสิ่งที่สังคมได้ตั้งไว้หรือวางไว้โดยตรงหรือโดย อ้อมนะครับ แล้วแต่กรณีนะครับเช่น ลูกไม่เลี้ยงดูพ่อแม่นะครับถือว่าผิดขนบธรรมเนียมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นพื้นฐานคุณธรรม8ประการนะครับมีอะไรบ้างนะครับเราไป ดูพร้อมๆกันเลยนะครับข้อ1นะครับคือการขยันนะครับ คือการขยันอดทนอดกลั้นนะครับ2นะครับ ประหยัดคือการประหยัดอดออมนะครับ3นะครับซื่อสัตย์นะครับ เราจะ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นนะครับ4นะครับ มีวินัยนะครับมีวินัยยังไงคือมีวินัยต่อเพื่อนร่วมงานต่อ สถานที่ที่เราทำงานนะครับ5นะครับสุภาพนะครับคือสุภาพเรียบร้อยนะครับ6สะอาดนะครับ7สามัคคี8มีน้ำใจนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อสุดท้ายนะครับข้อที่4นะครับจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับประมวล มาตรฐานความประพฤติที่ผู้ประกอบวิชาชีพนะครับจะต้องประพฤติปฏิบัตินะครับเป็นแนวทางให้ผู้ ประกอบวิชาชีพนะครับปฏิบัติอย่างถูกต้องเพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพนั้นนะครับ มาดูข้อที่1นะครับจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ1นะครับศรัทธาต่อวิชาชีพ2นะครับธำรงและปกป้องวิชาชีพนะครับ3นะครับพัฒนาองค์ความรู้ในวิชาชีพนะครับ4นะครับสร้างองค์กรวิชาชีพให้แข็งแกร่งนะครับ5นะครับ ร่วมมือในกิจกรรม ของ องค์กรวิชาชีพนะครับ ต่อมานะครับข้อที่2นะครับจรรยาบรรณต่อผู้เรียนนะครับ จรรยาบรรณต่อผู้เรียนนะครับ1นะครับ ตั้งใจถ่ายทอดวิชาการนะครับ2นะครับรักและเข้าใจศิษย์นะครับ3นะครับส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ4นะครับยุติธรรม นะครับให้ความเป็นกลางแก่ลูกศิษย์นะครับ5นะครับไม่แสวงหาผลประโยชน์จากผู้เรียนนะครับ6นะครับทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ7นะครับให้เกียรติผู้เรียนนะครับ8อบรมบ่มนิสัย9นะครับช่วยเหลือศิษย์ผู้เรียนมาอยู่ในสถานศึกษานะครับ และ ข้อที่3นะครับจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ ก่อนที่เราจะมีจรรยาบรรณต่อ ตนเองนะครับเราก็ต้องมีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพจรรยาบรรณต่อผู้เรียนนะครับและเราก็มาดูที่จรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ1นะครับประพฤติ ชอบนะครับ2นะครับรับผิดชอบนะครับในหน้าที่ของตนเองนะครับ3นะครับ ก่อนจะทำอะไรนะครับก็ต้องมีเหตุผลนะครับ4นะครับใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลานะครับค้นคว้า สิ่งต่างๆ ที่แปลกใหม่อยู่เสมอนะครับ5นะครับ รอบคอบนะครับ6นะครับ ฝึกจิตใจนะครับ7นะครับสนใจศิษย์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสรุปเนื้อหารายวิชาความเป็นครูนะครับ สำหรับเทอมนี้นะครับก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ